สบู่สมุนไพรอัณณ์จันทน์ สบู่สมุนไพรอัณณ์จันทน์ เป็นสบู่บักขามกับขมิ้น สบู่หน้าใสอาบสะอาด สบู่เพื่อความสะอาดและอนามัยของผิวพรรณ ผลิตด้วยส่วนผสมของสมุนไพรธรรมชาติ ฟองมากกว่าสบู่ทั่วไป บักขาม ซอยขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้หลุดลอกออก บำรุงผิวให้ขาวด้วยคุณสมบัติพิเศษของบักขาม ขมิ้น ซอยทำความสะอาดผิวหน้าผิวกาย ซอยลดผดผื่นคันตามร่างกาย ซอยยับยั้งแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิว สบู่สมุนไพรอัณณ์จันทน์ สบู่บักขามขมิ้น สบู่หน้าใสอาบสะอาด เกลี้ยงเกลา ผลิตโดยบริษัท JR Quality Product จำกัด เลขที่จดแจ้ง 11164000 16242 จัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดวิทยุเมืองเก่า 064 254 4583